สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะก็สี่ชุดเท่านั้นนะครับก็เข้ามาเริ่มมาเข้าแล้วนะช่วงหลังก็หลุดไปสองงวดนะครับสูตรนี้ถึงจะหลุดไปหลักหน่วยก็ยังมาในเลขเด่นกันอยู่นะฮะสูตรสอง สอง หนึ่งนะครับในครั้งที่ก่อนหน้านี้นี่ลงงวดแรกไม่เข้างวดสองงวดสามงวดสี่เข้านะครับสี่งวดติดๆเคยเข้ามาแล้วในสูตรนี้ก็หวังว่าจะเข้าเป็นนะครับสี่งวดติดๆแล้วกันนะก่อนอื่นก็ให้เข้าเป็นงวดที่สองก่อนนะฮะสลับในงวดวันที่หนึ่งตุลานะครับสลับในสูตรนี้อ่ะตามกันต่อแล้วกันนะครับสูตรที่ไม่เข้าก็มีอ่ะมาตามในสูตรที่ไม่เข้าด้วยนะเพราะว่ามันอาจจะงวดแรกไม่เข้างวดสองงวดสามเข้าก็ได้นะครับสูตรนี้นี่ครั้งก่อนงวดก่อนเข้าล่างนะสูตรนี้ก็เป็นสูตรล่างนะครับ ลงงวดแรกไม่เข้าลงงวดที่สองเข้าแต่ลงงวดที่สามไม่เข้านะครับแล้วก็ในสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง ในสี่ชุดนะสูตรเก้าเก้าบวกนี่นะสูตรนี้ก็ลงมาไม่เข้านะครับแต่มันก็ยังมีในหลักหน่วยตรงนี้ยังมาในเลขเด่นอยู่ครั้งก่อนไม่เข้าก็มาหนึ่ง งวดแรกนะครับไม่เข้าก็ยังสี่กับห้าก็ยังมาห้าอยู่นะครับนี่ ล่าสุดไม่เข้ามันก็ยังมาเจ็ดมาแปดอยู่ นะครับอีกสูตรหนึ่งสองชุด สูตรนี้ลงงวดแรกไม่เข้านะลงงวดสองเข้านี่หกห้าห้าหก ลงงวดที่สามนี่เกือบไปแล้วนะฮะหกสามออกมาหกสี่ก็ตามกันต่อนะครับเนาะอ่ะเอาสูตรที่มันเข้าก่อนนะครับก็คือในที่ในสูตรนี้กันนะครับผลในงวดที่แล้วเนาะออกไปในที่ ก็หรือถ้าเลือกไม่ได้ก็จะเอาเลขไหนก็รอในชุดสรุปแล้วกันนี่ชุดสรุปนะเข้าสักทีนะหลุดมาสิบกว่างวดนะเพิ่งเข้างวดเดียวโอ้ยอ่ะก็ยังดีที่เริ่มมาเข้าแล้วนะครับห้าแปดตรงๆเน้นล่างด้วยนะฟันแปดตัวเดียวเนี่ย อ่ะก็เดี๋ยวตามกันนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวตามกันในคลิปนี้เลยนะฮะก็มา ผลที่ออกนะครับก็เป็นที่ในสี่หก ห้าแปดนะครับนี่นะก็มานะครับในที่ในสี่หกตรงๆเลยนะอ่านะก็มาในที่ในบนนะ ที่จริงมันเป็นสูตรล่างนะแต่หลังๆนี่มันก็เริ่มมาบนแล้วน่าจะเป็นช่วงที่มันมาออกในที่ในบนนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะฮะหลายๆท่านก็ถูกกันกับในสูตรนี้มาหลายงวดนะฮะ ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับก็จะได้ที่ในศูนย์ เจ็ด นะครับสี่ หก สี่ หกนะฮะแล้วก็ห้าแปด ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หกนะฮะแล้วก็ห้า แปดนะครับ อ่ะเรามาหาในที่หลักสิบหลักสิบนะฮะก็จะนำในที่ในหลักสิบนะคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักหน่วยนะฮะคูณด้วยแปด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้านะครับแปด แปดนะแปดคูณแปด แปด แปดนี่ก็จะได้นะครับในที่ใน หกสิบสี่ จะบวกกันนะครับห้าบวกกันกับสี่เป็นเก้าเนาะก็จะลดแต้มไปเป็นแปดนี่ลดแต้มนะฮะสำหรับในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำในที่ในหลักแสน คูณด้วยแปดหมื่นคูณด้วยเก้านะฮะแล้วก็หน่วยบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้า หน่วยล่างก็คูณห้าเหมือนกันก็จะเพิ่มนะ ศูนย์คูณอะไรเป็นศูนย์นะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม หก ห้า สามสิบนะแปด ห้าเป็นสี่สิบนะฮะ ก็จะบวกกันนะตรงนี้เป็นสามนะบวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นสี่ แกล่าสุดสูตรนี้นะฮะอ่าสี่ชุดเท่านั้นนะครับก็หวังว่าจะเข้าอีกนะฮะ แปด เก้า แปด เก้า สาม สี่ อ่ะล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ก็จะได้ในที่ในแปด แปด สาม แปด สี่นะฮะ แล้วก็เก้า สาม เก้า สี่ สี่ชุดเท่านั้นนะครับก็ขอให้ถูกนะขอให้มาขอให้เข้าแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรสอง สอง หนึ่ง ถ้าไม่เข้าก็เน้นวิ่งสามวิ่งสี่เนี่ยหลังๆเนี่ยเนาะให้สามกับสี่หลักหน่วยเดี๋ยวมานะมาเลขเด่นสาม สี่มาสาม สาม สี่มาสามอ่ะล่าสุดวิ่งสามวิ่งสี่ ขอให้โชคดีนะฮะกับในสูตรนี้แล้วกันต่อไปก็จะเป็นในสูตรนะฮะ ล่างสูตรนี้สองตัวล่างนะงวดที่แล้วไม่เข้านะลงงวดแรกก็ไม่เข้าสองก็ไม่เข้าสามก็ยังไม่เข้านะฮะสี่ หก ห้า แปด เนาะอืมไม่มาทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลย ถ้างวดนี้ไม่เข้านี่ก็ ไม่ใช้นะครับเนาะแต่มันก็ลงงวดที่สองมันก็ยังเข้าอยู่นะอ่ารอดูรอดูรอดูรอเบิงรอเบิง นะครับ ให้โอกาสที่สักงวดสองงวดเนาะ มาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้เอาผลในงวดที่แล้วมา ก็จะนะครับเอาในหลักหมื่นนะ หลักหมื่นจะบวกด้วย สองพัน บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยเก้านะครับอืมบวกนะเป็นสูตรบวก ก็เจ็ด เจ็ดบวกกับสองเป็นเก้า สี่บวกกันกับหนึ่งเป็นห้านะครับหกบวกกับเก้าเป็นสิบห้า นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบเป็นเก้าในตรงนี้ก็จะเพิ่มแล้วก็ลดนะฮะแปด เก้า ศูนย์เนาะในที่ในหลักสิบ นะครับส่วนในที่หลักหน่วย หลักหน่วยนี้ก็จะนำนะฮะในหลักหมื่นนี่บวกด้วยเก้า นะครับ อ่าบวกกันเสร็จอ่าบวก อ่า เอาแปดเอาเก้า อ๋อเอาเก้าตัวนี้นะครับคูณกันก่อนเนาะอ่าเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามก็จะนำสามตัวนี้ไปบวกกันกับในหลักสิบนะก็คือห้า แล้วก็หลักหน่วยที่จะบวกด้วยหนึ่ง เป็นเก้าอ่ะตรงนี้นะครับ สามบวกกับห้าเป็นแปด สามบวกกับเก้าเป็นสิบ สองนะก็ลดแต้มไปเป็นหนึ่ง หลักสิบ แปด เก้า ศูนย์หลักหน่วยเป็นแปด หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด สอง หนึ่งนะครับสูตรนี้สูตรล่างนะครับสูตรสองตัวล่าง นะ อืม ก็ ถ้าดูในสูตรเมื่อกี้ ก็ใกล้เคียงนะครับก็มี มีเก้าอยู่เนาะมีแปดมีเก้าเนาะหรือว่างวดนี้จะเน้นล่างเก้านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรล่างนะครับ เก้า สองนะเก้า สองอันนี้เก้า สามเนาะ ใกล้เคียงกัน อ่ะผ่านไปสองสูตรนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสองชุดนะสูตรนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงเลยนะครับเนาะ เนี่ยหกสามออกมาหกสี่ สี่หกนะฮะสี่หก นะครับแล้วก็ห้าแปดเนาะ มาดูกันต่อนะฮะสองชุดเท่านั้นนะพอได้ลุ้นนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็หลักแสนบวกนะฮะแล้วก็หลักหน่วยบน หน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างสองบวกเก้าอันนี้เก้าบวกกับศูนย์ได้เก้า เป็นสิบห้า อันนี้เป็นหก สองบวกกับแปดเป็นสิบ แปดบวกกับเก้าเป็นสิบเจ็ด จับบวกกันเป็นหนึ่ง เป็นศูนย์เหลือเจ็ด อ่าได้เจ็ดนะหลักสิบส่วนในหลักหน่วย นะครับ ก็จะเป็นในที่ในหลัก สิบนะแล้วก็หลักหน่วยบวกด้วยเก้า สองหลักเท่านี้เลยนะครับเป็นสิบสอง แปดบวกสิบเป็นสิบสอง แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะสองบวกกับ เจ็ดเป็นเก้าลดแต้มไปก็จะเป็นแปด เจ็ด แปด เก้าอืมนะแปด เก้าอีกแล้วนะฮะ อ่ะสองชุดนะสูตรนี้ก็ จับได้ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปด เจ็ด เก้านะหรือเพิ่มไปเป็นเจ็ด ศูนย์นะฮะงวดเดียวถ้าเพิ่มไปก็เป็นหก สี่นะอ่ะก็ก็ไม่แน่นะครับเนาะ สองชุดเท่านั้นนะฮะแต่ที่แน่ผ่านมาแล้วสามสูตรนะมีแปด เก้าอีกแล้วนะครับ ก็มารอดูในสูตรนี้แล้วกันในตำแหน่งตรงนี้ นี่เน้นว่าในตำแหน่งตรงนี้รอดูว่าจะมาเลขติดไหมนะครับ อืมแต่งวดงวดที่แล้วหลักสิบก็มาเลขติดอยู่เหมือนกันนะ นี่ ก็ผลออกเป็นหก สี่ หก ห้า แปดอืมเนี่ย ก็หลักหน่วยนะก็มาเลขเด่นห้าอยู่เนาะหลักสิบก็มาสี่เนี่ยครั้งก่อนก็มาหก อ่ามาแปดมาหลักร้อย ตำแหน่งหลักสิบมักจะไปเด่นบนนะ มาดูในล่าสุดแล้วกันสูตรนี้นะฮะก็ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะอย่าบอกนะว่ามาแปดเก้าอีกนะครับเนาะ ก็หลักแสนบวกเก้าหมื่นหมื่นบวกเก้านะครับ เก้าบวกกับศูนย์ได้เก้าอันนี้ก็บวกกันก็จะได้หกบวกกันได้ห้าเพิ่มแต้มไปเป็นหกนะหลักสิบ หลักหน่วยนะฮะก็หน่วยบนบวกเก้า สิบล่างบวกเก้าหน่วยล่างบวกเก้านะครับ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าบวกกับเก้าเป็นสิบสี่นะครับก็แปดบวกกันกับเก้าเป็นสิบเจ็ด ก็จะบวกกันห้าบวกกับสี่เป็นเก้า เก้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบหกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ด อืมก็ห้าหกหกเจ็ด ห้าหก หกเจ็ดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ก็จับคู่ก็จะเป็นในที่ ในห้า ห้าหกห้าเจ็ด หกหกหกเจ็ดนะฮะอืมก็ลองรู้แล้วกันนะฮะแต่ที่เนี่ยก็ นี่นะหกกับเจ็ด ก็มีเจ็ดอยู่นะอืม ก็ล่าสุดเจ็ดแปดเก้าเนาะเลขเด่นเจ็ดแปดเก้าติดไว้แล้วกันนะครับก็ขอให้โชคดีนะขอให้ถูกแล้วกันนะโดยเฉพาะในสูตรสองสองหนึ่งนะครับสี่ชุดเท่านั้นหรือถ้าเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามนะครับในชุดสรุปแล้วกันนะครับก็งวดที่แล้วก็สรุปก็เข้าไปนะครับในที่ใน ห้าแปดแปดห้านะครับเนาะอ่ะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะฮะข้างล่างใต้คลิปนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ